สวัสดีครับ Thai Marine นะครับผมจำหน่ายเรือเครื่องเรือและมอเตอร์ไซค์นะครับผมรับรูดบัตรเครดิตทุกธนาคารครับผม วันนี้นะครับ โจทย์ของเราคือติดเรือไม้นะครับผม คุณอาถามมาว่าจะเอาไปติดเรือไม้ติดได้ไหมครับ นี่เลยทำรีวิวให้คุณอาได้ดูหน่อยครับผมเรือไม้นะครับถ้าจะติดด้านข้างใช่ไหมครับก็ติดลักษณะนี้ได้เหมือนกันนะครับผมปกติเราต้องติดด้านหลังตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ เรือไม้นะครับผมถ้าจะติดด้านข้างนะครับผมนี่ก็จะติดประมาณนี้ครับ แล้วคุณอาถามว่าแล้วเรื่องน้ำหนักล่ะครับเรือจะเอียงไหมเบื้องต้นนะครับผมก็แนะนำให้ลองเกาะดูก่อนนะครับผมถ้าเรือเอียงเล็กน้อยนะครับผม ตำแหน่งที่วางน้ำไม่เข้าเรือนะครับก็สามารถ เกาะได้นะครับผมตอนเรือไปเรือแล่นไปนะครับผมตอนเรือแล่นไปนะครับถ้ากลัวเรือเอียงใช่ไหมครับเราก็นั่ง balance เอาครับผมเครื่องเรืออยู่ฝั่งนี้เราก็ balance น้ำหนักมาไว้ฝั่งนี้นิดนึงก็ได้ครับผม เรือจะได้ balance นะครับผมนี่ครับเนื่องจากเครื่องรุ่นนี้นะครับหมุนได้360องศาครับผมจึงมีประโยชน์แบบนี้แหละครับผมนี่ครับวิธีการเกาะด้านข้างเรือนะครับ ด้านข้างเรือตรงนี้นะครับผม มีที่ปรับองศาตรงนี้นะครับ ปรับองศาการเอียงของหางอยู่4ระดับนะครับลักษณะนี้เราจะดูว่าเครื่องเรือมันเอียงเข้าในตัวเรือใช่ไหมครับ เราสามารถปรับให้หางขยับออกมาได้อีกครับผม นี่ครับขับไปแบบนี้เลยครับเราเกาะลักษณะนี้นะครับ นี่ครับผม หรือว่าเป็นเรือไม้นะครับเพื่อนๆนี่ครับผมสร้างแป้นขึ้นมาครับแป้นแบบนี้ก็ได้ครับผม เหมือนแป้นยึดมอเตอร์ไซค์เราเลยครับนี่ครับผมเราก็ยึดน็อตนะครับบนหางเรือไม้ใช่ไหมครับเครื่องก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ครับ เหมือนตำแหน่งท้ายเรือเราเนี่ยครับท้ายเรืออลูมิเนียมนะครับผมเนี่ยครับทำแป้นแค่นี้ครับผม นี่ครับผม ยึดกับหางเรือไม้นะครับแบบนี้ก็เกาะได้เหมือนกันครับผม นี่ครับ เครื่องทางไกล 3.5 แรง2จังหวะนะครับผม